สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ The Deep Dive ค่ะ วันนี้เราจะพาไปเอ่อเจาะลึกเรื่องงานเขียนของสตีเฟน คิงกัน หลายคนคงรู้จักในฐานะราชาแห่งนิยายสยองขวัญใช่ไหมคะ แต่เบื้องหลังนี่มีเทคนิคที่น่าสนใจมาก ๆ เลย
ครับผม ผลงานเขาเนี่ยเยอะจริง ๆ ทั้งนิยายเรื่องสั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลหลักๆ วันนี้เราเอามาจากหนังสือที่ดังมาก ๆ ของเขาเองเลย On Writing ค่ะ
อ๋อ เล่มคลาสสิกเลย
ค่ะ ภารกิจเราวันนี้คือจะสกัดเอาเทคนิคเด็ด ๆ ที่เอ่อไม่ว่าใครเขียนแนวไหนก็น่าจะเอามาปรับใช้ได้ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จุดแรกสุดเลยนะคะ พื้นฐานมาก ๆ ที่คิงเน้นย้ำเสมอ คือ
อ่านเยอะ เขียนเยอะ
ถูกต้องค่ะ อยากเขียนเก่งต้องอ่านเยอะ แล้วก็เขียนเยอะ เขาบอกว่าไม่มีทางลัดเลยนะ การอ่านเหมือนเติมวัตถุดิบ
ครับ ส่วนการเขียนก็คือการฝึกฝน เหมือนเป็นงานที่ต้องทำทุกวันจริง ๆ
แล้วคำว่าทุกวันของเขานี่จริงจังมากใช่ไหมคะ
จริงจังสุดๆ ครับ เป้าส่วนตัวเขาคือวันละ สองพัน คำ เอ่อ ไม่เว้นเลยนะ เสาร์อาทิตย์ วันหยุดก็เขียน
โห ทำไมต้องขนาดนั้นล่ะคะ
คือเหตุผลเขาก็น่าสนใจครับ หนึ่งคือเขาเชื่อว่ามันทำให้เรื่องกับตัวละครมันยังสดๆ อยู่ในหัวเราตลอด สอง คือเหมือนเป็นการเรียกหาเอ่อเทพธิดาแห่งแรงบันดาลใจอะนะครับ แบบว่าฉันพร้อมทำงานแล้วนะ มาได้เลย มันคือวินัยล้วนๆเลย
ฟังดูเข้มมากค่ะ ทีนี้มาถึงจุดเริ่มต้นเรื่องบ้าง คิงมีวิธีคิดที่ไม่เหมือนใครเลย คือเขาไม่เชื่อเรื่องการวางพล็อตแบบเป๊ะ
ใช่ครับ เขาจะเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า สถานการณ์ situation ที่มันน่าสนใจก่อน
ๆ เช่นอะไรคะ
ก็เช่น เอ่อ ถ้าเกิดมีแวมไพร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเล็กๆ ล่ะ หรือถ้าจู่ๆมีโดมใสครอบเมืองอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็ปล่อยให้ตัวละครดำเนินเรื่องไปเอง เหมือนเราเป็นนักโบราณคดีที่ค่อยๆ ขุดหาฟอสซิลนะครับ
อ๋อ คือเรื่องมันมีอยู่แล้ว เราแค่ค่อยๆ เปิดเผยมันออกมา
ประมาณนั้นเลยครับ แนวทางนี้มันทำให้เรื่องดูเป็นธรรมชาติมากๆ ตัวละครดูมีชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่แค่เดินตามบท
แต่มันก็ต้องอาศัยความเชื่อใจในกระบวนการมากๆ เลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็ทำให้นักเขียนเองก็ตื่นเต้นไปด้วย ว่าเรื่องจะไปทางไหน
แล้วที่เขาบอกว่าเขียนในสิ่งที่เรารู้ล่ะคะ ทั้งที่นิยายเขาดูแฟนตาซีมากๆ เลย
อ่า ประเด็นนี้คนเข้าใจผิดเยอะครับ คือสิ่งที่รู้ในความหมายของคิง ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เคยเจอ แต่มันคืออารมณ์ความรู้สึกที่เป็นสากลครับ พวกความรัก ความกลัว ความผูกพัน ความสูญเสีย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือใส่แก่นอารมณ์ที่จริงแท้ลงไป
ถูกต้องครับ การใส่อารมณ์พวกนี้อย่างจริงใจนี่แหละ ที่ทำให้เรื่องเหนือจริงของเขามันน่าเชื่อถือ มันจับใจเราได้
อืม ชัดเจนเลยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องเครื่องมือการเขียนบ้าง มีคำคมของเขาที่แบบโดนใจมาก ถนนสู่นรก ปูด้วยคำวิเศษ
ครับผม adverbs คำขยายกริยาหรือคำคุณศัพท์ พวกอย่างรวดเร็ว อย่างสวยงาม มาก ๆ อะไรพวกนั้น
ทำไมเขาถึงไม่ชอบล่ะคะ
คือคิงมองว่าการใช้คำพวกนี้บ่อยๆ มันอาจจะแปลว่า เรายังเลือกใช้คำหลักคือคำกริยาหรือคำนามได้ไม่คมพอ ไม่แข็งแรงพอ
อ๋อ แล้วทางแก้คือยังไงคะ
ก็คือให้พยายามหาคำกริยาที่มันทรงพลังสื่อภาพชัดในตัวเองมาใช้แทนครับ เช่น แทนที่จะบอกว่าเขาวิ่งอย่างรวดเร็ว อาจจะใช้เขาทะยานไปข้างหน้า หรือเขาเผ่นพรวดอะไรแบบเนี้ย
ภาพชัดกว่าจริง ๆ ด้วยค่ะ กระชับกว่าด้วย
ใช่ครับคำกริยาดีๆ มันทำงานได้หนักกว่าเยอะ
แล้วกระบวนการเขียนล่ะคะ ตั้งแต่ร่างแรกเลย
สำหรับร่างแรกคิงแนะนำให้ปิดประตูเขียนเลยครับ คือเขียนไปยาวๆ ให้จบเรื่องก่อน อย่าเพิ่งหยุดแก้ อย่าเพิ่งกังวลเรื่องภาษา
เป้าหมายคือเล่าเรื่องให้จบก่อน
ใช่ครับ พอจบแล้วขั้นตอนต่อไปสำคัญมาก คือต้องพัก
พักนี่คือพักนานแค่ไหนคะ
อย่างน้อยๆ ก็ สองถึงสาม สัปดาห์ครับ หรือมากกว่านั้นก็ได้ เพื่อให้เราลืมๆมันไปบ้าง แล้วค่อยกลับมาอ่านด้วยสายตาใหม่ เหมือนเราเป็นคนอ่านคนแรก
อ่ะฮะ แล้วจากนั้นก็ถึงขั้นตอนโหด
ใช่ครับ ขั้นตอน kill your darlings หรือฆ่าสุดที่รัก
ฟังดูน่ากลัวจังค่ะ
อันไม่ได้ช่วยให้เรื่องโดยรวมดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประโยคสวยๆ ฉากเท่ๆ หรือแม้แต่ตัวละครบางตัว ถ้ามันไม่จำเป็นจริง ๆ ก็ต้องตัด
โหดจริงค่ะ แล้วมีเทคนิคอะไรอีกไหมคะ
คิงเขามีสูตรคำนวณคร่าวๆด้วยนะ ว่าร่าง สอง ควรจะเท่ากับร่างแรก ลบออกไป สิบเปอร์เซ็นต์
มีสูตรเลยเหรอคะ เพื่อให้กระชับขึ้น
ครับ บังคับให้เราตัดส่วนเกินออกไปจริง ๆ จัง
สุดยอดเลยค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ เทคนิคเรื่องผู้อ่านในอุดมคติ
ๆ อ๋อ ครับ Ideal Reader อันนี้ก็น่าสนใจ
เขาหมายถึงยังไงคะ
คือแทนที่เราจะพยายามเขียนให้ถูกใจคนอ่านทุกคน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ คิงแนะนำให้เรานึกถึงคนอ่านแค่คนเดียว เป็นคนอ่านในอุดมคติของเรา อาจจะเป็นเพื่อนสนิท แฟน หรือใครก็ได้ที่เราเชื่อในรสนิยมเขา
แล้วมันช่วยยังไงคะ
มันช่วยให้งานเขียนเรามีทิศทางชัดเจนขึ้นครับ โทนเสียง voice มันจะนิ่งสม่ำเสมอ เหมือนเรากำลังเล่าเรื่องให้คนคนนั้นฟังจริง
อ๋อ ทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้นว่าจะเขียนยังไง ใช้ภาษาแบบไหน
ๆ ใช่เลยครับ มันเป็นธรรมชาติกว่า ไม่สเปะสปะพยายามเอาใจทุกคน
ฟังมาทั้งหมดนี่สรุปได้เลยนะคะว่า หัวใจของคิงไม่ใช่แค่พรสวรรค์เลย
ครับ แต่มันคือการทำงานหนัก วินัย การเชื่อในกระบวนการ อ่านเยอะ เขียนเยอะ แล้วก็แก้ไขแบบไม่เกรงใจตัวเอง
นี่แหละค่ะเคล็ดลับสร้างนักเขียนระดับตำนาน
ครับผม แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะครับ จากแนวคิดเรื่องการขุดค้นของคิง ที่ปล่อยให้ตัวละครนำทางไป คือแล้วสมดุลที่พอดีมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ระหว่างการวางโครงเรื่องไว้เป๊ะๆกับการปล่อยให้เรื่องมันพาไปแบบด้นสด
อืม นั่นสินะคะ ถ้าควบคุมมากไปเรื่องจะแข็งทื่อไหม
หรือถ้าปล่อยมากไป มันจะหลงทางหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักเขียนแต่ละคนคงต้องหาคำตอบของตัวเองดูครับ